สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เราจะมาดูมือของคนรวยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่าเจ้าของมือนี้ณปัจจุบันอายุ หกสิบสาม ปีนะครับ แล้วก็มีทรัพย์สินอยู่ทั้งหมดนะครับคือที่ทางทรัพย์สินบ้านช่องทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ราวๆเกือบ ยี่สิบ ล้านเนาะก็คือ เงินที่เขาเก็บสะสมมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ในมือนี้บอกเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามือนี้ จะอยู่ในรูปทรงของมือสี่เหลี่ยมนะครับ มือสี่เหลี่ยม จะเป็นคนที่ชอบทำนะครับชอบลงมือชอบปฏิบัติ ลักษณะนี้จะเห็นเจ้าของมือนะครับค่อนข้าง